มันก็ของมันไม่เหมือนก็ต้องเปลี่ยน
คือไม่ได้ตัวอย่างให้มันดูอะ
เอาแต่ว่าเกลียวมันตัวตัวอย่างเดียวไปดันเกลียวเสีย มันก็เลยไม่รู้
สวัสดีครับ
ดูอยู่มันมันอะไร
ผมเหน่งเมืองแกลงครับ
ใช่ก็มันไม่ค่อยสองตัว
ไปหัวแตก
อืมรู้แล้ว นอกเอาขูดออกให้หมด คัตเตอร์ผมไม่รู้หายไปไหนหาไงก็หาไม่เจอ
ไปช่อง
ตัวนี้ออกมือสองมานะครับเนี่ยครับคันนี้ครับ ออกมือสองมา เป็นหัวลากเก่าครับ หัวลากเก่าแล้วมาต่อดำฮะ
เอ้ยมันแค้นดิเนี่ยไปเรียกช่างจันช่างอยู่ทุ่งไฟพิมพ์ไม่ปาก เออเนาะเอาบล็อกลูกบล็อกลูกยาว
วิ่งงานเมื่อวานมาครับ วิ่งได้สองเที่ยวครับ
เดี๋ยวพังไม่ได้ มันจะไม่เพียบ
สองเที่ยวแล้วเป็นอะไรเนี่ย เสีย
โซล่าโซล่าโซล่าลงเครื่องครับ
รถเป็นอะไรเนี่ย นะ
โซล่าลงเครื่อง
อืม ไหนบอกอาการให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยดิ มันเป็นยังไงบ้างนะเนี่ย
เอ่
น้ำมันเครื่องเกิน
อ
อืม
มันมันมัน ไฟมันโชว์ไฟไฟเครื่องมันโชว์
อืม
ไฟไฟน้ำมันเครื่องอะ ก็เลยมาว่าลองวัดน้ำมันเครื่องแล้วน้ำมันเครื่องมัน พุ่งเลยน้ำมันเครื่องก็กระฉูดออก
อืม สาเหตุที่น้ำมันเครื่องกระฉูดออกนี่ สาเหตุมาจากอะไรเนี่ย
น่าจะน้ำมันเครื่องเติมไปเกินครับที่แรกอะ คิดว่าเติมน้ำมันเครื่องเกินแล้วมาวัดดูไง
อืม
พอวัดดูปุ๊บ ไอ้ น้ำมันเครื่องมันมันพอวัดมันมันมันออกมันออกอะน้ำมันมันมัน มันดันออก
อืม
ก็เลยมามามาจอดดูมาให้ให้ให้ช่างเขาจอดดู มันมีกลิ่นน้ำมันโซลาร์เลยไงผมก็เลยว่า ก็เลยว่าน้ำมันน้ำมันโซลาเข้าเครื่องครับ มันมีกลิ่นน้ำมันเครื่องหึงเลยน้ำมันเหลวเลยน้ำมันเครื่องอ่ะมันเหลวไหลเลย
อ่า อ๋อ แต่
น่าจะเป็นที่ตัวนี้ครับตัว เรียกตัวอะไรอะ น็อตตัวเนี้ยที่ว่าขันในเราไอ้ น้ำมันเนี่ยน้ำมันโซลาเนี่ย
อ๋อ มันวิ่งตัวไหนเนี่ย เสียง
นี่ครับตัว
หัวหัวไหน หัวไหน
น่าจะเป็นหัวเนี่ยครับ
อ๋อ ฝั่งนู้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นรางรางตัวรางอะตัวรางไอ้
อืม
น้ำมันอะผมก็ไม่ค่อยรู้นะ
อ๋อ
เรียกแบบเรียกอะไรกัน
ครับ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นครับ
ตัวละสี่สิบบาท
วันนี้ก็ช่างครับ ช่างเพิ่งมาถึงสักครู่เหมือนกันครับ
ช่างเขาเถอะครับ นะช่างเขาเถอะ
อัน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 นี้อู่อยู่ที่ไหนครับช่างครับ
อยู่
ตรง
สี่แยกทุ่งควายกิน
แยกทุ่งไฟกิน ชื่ออู่อะไรครับ
<laughs> ชื่อพรประเสริฐการไฟฟ้า
พรประเกิด <laughs> ทำเกี่ยวกับไฟฟ้า
กับไดนาโม
อ๋อไดนาโมอ๋อครับ
อันนี้อันนี้ทำให้เพื่อนเฉยๆเออมันไส้ช่างมันอยากไม่รับ
อืม อ๋อ
ช่างไม่ค่อยรับทำ
นะ
ช่างไม่ค่อยรับทำเราเลยโชว์ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวช่างไฟจะทำให้ดู
อืม
ช่างไฟจะทำให้ดูเผื่อมีคนสนใจ
อืมไม่ทำ
สาเหตุที่ช่างเขาไม่รับเป็นเป็นเพราะอะไรอะสาเหตุ
เขาบอกว่าเครื่องคอมมันเร็วเขาไม่อยากทำมั้ง
อ๋อ
ครับเราก็บอกว่ามันไม่เป็นไรแล้วมันส่วนใหญ่น้ำมันไหลกลับมันรั่ว
อืม อืม
พอมันไหลกลับ
คือว่าเขาไม่กล้าเสียงกันนะช่างกันนะเขาก็กลัวใช่ไหม
ส่วนมากเครื่องมันเร็วเขาไม่ค่อยไม่ค่อยอยาก
อืม
ประมาณนั้น
จะรับหายากด้วย
อ่า
ฟังจากที่เขาพูดก็ประมาณนั้น
อืม
ฟังฟังจากที่เขาพูดนะ
แหละครับ ส่วนมากจะฟังความสายข่าวทางนี้
อ่าอ่า
อืม
เพราะตัวคอมมันเร็วเขาจะไม่ค่อยนั่น
อืม
ตัวสี่สิบบาทของแท้
เขาเรียกอะไรครับเนี่ยที่ที่กำลัง
แผ่นรองน้ำมัน
อ๋อ
โอเคได้เดี๋ยวเปลี่ยนน็อตก่อน
ไอ้นี่สายเก่า
ไปฉายมาด้วยนะ
สายเก่า
อ่า
ฮะ
เดี๋ยวไปฉายมาด้วย
ไปฉายใช่ไปฉาย ไปฉายต้องไม่ลืม
เป็นร้านร้านไหนเป็นร้านเดิมหรือ
น็อตต้องไปเปลี่ยนร้านเดิมนี่แน่ คือว่าบอกว่ามันไม่ให้เปลี่ยน ยังไม่ให้เปลี่ยน เดี๋ยวเราสองคนไป
โลเลย
ไหน
สามสามกิโล
อันนี้ล็อกดีแล้วนะ
หรอกครับ
อืม มันเข้าหัวไหนเนี่ยเตีย
เนี่ยมันออกหัวนี่
หัว
น้ำมันออกหัวนี่ มันจะมีเนี่ยราง
นี่เหรอ
คอยจะนู่น
แกะน็อตออกไปแล้ว
เนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
ชี้จุดตรงน้ำมันออก
อยู่นี่มั้งเนี่ย เนี่ยแล้วน้ำมันมันน็อตมันคลาย น็อตหัวเนี่ยมันคลาย มันไหลลง
อืม
สองหัวเนี่ยแต่หัวนี่ก็หัวหัวไหนหัวเนี่ยมันต้องสองหัว
อืม
มีน้ำมันเปิดมามีน้ำมันหยดอะเครื่องดูอะ
สาเหตุที่มัน
น็อต
มามาจากหัวน็อตใช่ไหมหัวน็อตมันรวม
แหวนอืม
แหวนแหวนนะ
แหวนรองมันมันคลายออกไง
อืม
น้ำมันโซล่ามันเลยเข้า
คลายน้ำมันก็พุ่ง อืม ก็รุ่นใหม่ๆนะมันทำรางนี้ไว้ข้างในนะ
ครับ
เป็นรุ่นเก่าเขาว่าอยู่ข้างนอกกันนะผมไม่รู้จริงป่ะ
อ่า
รางไอ้น้ำมันเนี่ย
อันนี้เหน่งเมืองแกงก็ <laughs> ไม่ค่อยสันทัดเหมือนกัน
ผมก็ไม่เออผมก็ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่
อ่า
พอรู้บ้างเล็กน้อยแต่ ก็ไม่เก่งอะ
กี่สูบก็ตัวเนี้ย
หกป่ะครับเนี่ย
หกสูบ
น่าจะหกสูบ
ตัวนี้หกสูบ สองร้อยสี่สิบแรงม้านะ
ใช่ครับสองร้อยสี่หกสูบ
อันนี้คาดว่าเสร็จไหมวันนี้
เสร็จครับเท่านี้เสร็จถ้าเกิดจากจุดนี้จุดเดียวนะ
แข่ง
จุดที่เห็นนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอีกก็
อ่า
ไปอีกอะ เพราะว่าเรื่องเรื่องคือเห็นจุดนี้เป็นจุดแรกเลยไงว่าใช่มันรอจากจุดนี้
<laughs> เออ อืม
ถ้าไม่มีที่อื่นอีกอะ
หลังจากที่เปลี่ยนตัวอื่นมาหมดแล้ว
อืม ถ้าไม่ถ้าเปลี่ยนจุดนี้แล้วยังไม่หายก็ต้องไหลไปอีกครับ ไหลไปเรื่อยๆ
คันนี้ออกมาเท่าไหร่เนี่ย ที่ที่ออกมาที่แรก
ผมออกมาคือ
เบ็ดเสร็จ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น
อ๋อ ออกมาได้กี่เดือนแล้วเนี่ยคันนี้
ออกมาตั้งแต่กุมภา
เจ็ดเดือนป่ะเจ็ดแปดเดือนครับประมาณนั้นนะ
อืม
ประมาณประมาณนั้นนะครับ คร่าวๆก็ประมาณเจ็ดแปดเดือน
ปัญหา หลักๆเลยครับที่เราเราออกมานี่ปัญหามี จุกจิกอะไรบ้างไหมในแรกๆอืม
ไม่มีนะครับเนี่ยเขาเพิ่งเจอเนี่ยครับ อืมตั้งเจ็ดแปดเดือนก็เพิ่งเจอเนี่ยครับ
อืมอันอันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมที่ที่
ใช่ครับเพิ่งครั้งแรกเลยครับ
อืม อันนี้มามาทีแรกเลยเป็นหัวเคสซี่มาเลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นเป็นเป็นหัวลากมาครับเขาแล้วก็ไปต่อด้ามมา
แล้วมา หัวลาก อืม อันนี้ดั้มต่อต่อใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับด้ามต่อใหม่เลย
อืม
เห็นนะคะ เห็นนะคะ
อันนี้กี่เมตรได้เนี่ยต่อต่อเนี่ย
สามเมตรแปดแล้วครับ
ตัวนี้สาม
ด้ามเนี่ย
อยู่ที่สามเมตรแปด
ความยาวน่าจะสามเมตรแปด
ครับ
ความสูงเมตรเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ
อืม ตัวนี้ น็อตแปดตัวครับนะฮะ
ใช่เป็นนับแปดตัวอยู่ตัวนี้
อืม ยางเท่าไหร่พันหนึ่งไหมเนี่ย
ใช่ครับยางพันหนึ่ง
อืม นี่ครับ อันนี้เราเรามาแต่งแต่งเองเลยไหมเนี่ยหรือว่าเขาแต่งมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เอ่อบาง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 ชิ้นครับแต่งเองบางชุดหลังคาข้างบน
พวกนี้
แต่งกระจกอะไรก็ออกมาแบบนี้แหละครับสภาพนี้
อ๋อ อืม
มีเองเล็กน้อย
เราออกให้
<laughs> อืม เดี๋ยวเสร็จแล้วถ้าโอเคผ่านไม่มีอะไรจุกจิกแล้วนี่เดี๋ยวไปออกงานเลยไหมเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เลยไหม
น่าน่าจะไปเลยนะครับเพราะมีงานรออยู่เหมือนกัน
อืม อืมช่วงนี้งานเยอะไหมเนี่ย ช่วงเก่าหนาแรงแล้ว
ก็ช่วง งานเยอะไหมมันก็ ก็มีทุกวันนะครับตรงเนี้ย
อ่า
มันเริ่ม ไม่มีฝนแล้วนะ เริ่มมีงานกันแล้วแหละ
ใช่
มีถมงานก็มีถมถมสระอยู่สามลูกตอนนี้เสร็จเสร็จไปลูกแล้วเหลืออีกสอง
อืม ส่วนใหญ่ก็วิ่งงานอยู่แถวบ้านนะนะ
ครับผมแถวบ้านเลยครับ
อืม อืม เป็นไงบ้างออกรถดั้มมานี่รายได้เกี่ยวกับรถดั้มที่วิ่งมา เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ถามว่าเป็นยังไงมัน
รายได้
<coughs> แค่ได้วิ่งมันก็มันก็อยู่ได้ครับ
อืม
แต่ว่ามันแต่ว่าดีจริงไหมมันก็ไม่ดีจริงหรอกครับ แต่ว่าก็อยู่ได้ครับ
พอ เลี้ยงครอบครัวได้นะเออ
เลี้ยงครอบครัวได้ประมาณนั้นแหละครับแต่จะแบบเลิศหรู อลังการมันก็ไม่ใช่ครับ
เออ
อยู่ได้คือว่าอยู่ได้ไม่นานมากมายจะมีงาน
ครับ อืม อันนี้เดี๋ยวเรารออะไรอยู่เนี่ย
แต่ถ้ารถผมพูดถึงนะถ้ารถไม่รถผ่อนงวดหมดแล้วอะไรไม่มีแล้วผมว่าอยู่ได้สบาย
อืม
แต่ถ้ามีงวดก็ยังว่าแหละครับ
ครับ
มันก็เหลือพอกิน
นี่เครื่องเลยครับ ฝา ฝาน็อตนี่นะ ก็ก็ก็เปลี่ยนมาหมดเลยนะเนี่ยสังเกตดูเนี่ยเนี่ยมันถอดเปลี่ยน
ก็ ไม่แน่ใจครับมันก็ไม่ค่อยนั่นเครื่องเขาเท่าไหร่
เนี่ย อืม
แต่รถคันนี้ผมว่านะผมผม ผมก็คิดเองนะมันน่าจะโดนโดนมาแล้วชนอะไรมาแล้วไง
เออ
รถคันนี้เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อืม
เพราะประตูเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใหม่แหละประตูฝั่งซ้าย
ครับ
มันก็มาสนิทเลยนะมันน่าจะโดนมาแล้วรถอ่ะ
เออ รถมาจากนครปฐมเลยนะ
น่าจะทั้งนั้นนะครับเป็นหูลากมา
เป็นหัวลากรถนครปฐม เอ๊ะเสียฟังฟังนู่นน้ำมันรู้สึกว่ามันไม่แห้งแล้วนะ
อืม
ฝั่งนู่นนะ
นี่เป็นน้ำมันอะไรรู้หรอ
เออ
เนี่ยดูดิใช่ปะ
ใช่ใช่ต้องสายสายบนอ่ะขัวบนอ่ะเออใช่น่ะ
ใช่ครับมันเยอะ
มันจะซึมซึมไหมน่ะ
นี่มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลย ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
น้ำมัน
power power ป่ะเนี่ย
นั่นมันจะเข่าน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกอ่ะเออ
มันเกียร์มันอะไรเนี่ยนะ ไม่รู้ผมก็ไม่รู้อ่ะ อ่าสายเก่าแต่ ใช่ครับสายเก่า
นี่อยู่ช่วงแคทซีด้านล่างครับก็มีเยิ้มครับน้ำน้ำมันเยิ้มครับ
มันที่มันรั่วเมื่อวานแหละครับ
ที่รั่วน่ารั่วแต่เมื่อวานนะนะเสียนะ
ใช่มันลงเมื่อวานน้ำดำแห้งน่ะ
อืม
ลงเมื่อวานน่ะ เพราะเขาถ่ายน้ำมันออกเลยไงเมื่อวาน
อืม
ไขมันออกประมาณเกือบห้าลิตรสี่ลิตรหน่อยๆ
สี่ลิตร
อ๋อถ่ายน้ำมันออกออกจากเครื่องเลยนะ
ใช่ครับมันเกินน้ำมันโซล่าไปผสมอ่ะ
อืม เครื่องนี่เหมือนยังจะ เคยเปิดมาก่อนนะไงครับเนี่ย เปิดหรือว่า เอะเสียเครื่องนี่เหมือนยัง ผมมองดูแล้วเหมือนยังเป็นการอะไรนะเขาเปิดมาก่อนแล้วไงเนี่ยเหมือนเขาเปลี่ยนนะเออเนี่ย
อ่าผมว่างั้นแหละครับเพราะมันมีรอยกาวนั่นอยู่เลยเนี่ย
รอยกาวอะไรพวกเนี้ยอ่า
อ่า ใช่ครับเครื่องเคยเคยเปิดอยู่แล้วครับเครื่อง
เออ
รถ ปีแล้วเนี่ยอยู่
ครับ
ผมว่าเคยเคยเคยอยู่แล้วครับมันมีรอยกาวติด
เออ
ติดออกมาอยู่นะครับเนี่ย
ใช่
เคย
แล้วเหมือนยังกับฝาฝานี่ เหมือนยังฝามันมันจะจะเปลี่ยนน่ะมันยังมันมันเขาเปลี่ยนมาเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
นั่นแหละครับไม่รู้เขาว่าแต่เขาทำมาแล้วเครื่องตัวเนี้ยผมว่า
เนี่ย เออ แต่ดูมันมันมัน แคตตีครับ ยางใหม่เลยนะยางเสียเพิ่งเปลี่ยนมามั้งเนี่ยนะ
ก็ตั้งแต่ออกรถมาครับประมาณเจ็ดแปดเดือน
อ๋อครับ
ออกมาก็เปลี่ยนเลยครับ
อืมเส้นเท่าไหร่ได้เนี่ย
สีเส้นหลังผมเปลี่ยนมาเส้นละห้าพันครับ
อ๋อต่อเส้นใช่ไหม
ต่อเส้นครับเส้นละห้าพันสีเส้นละสองหมื่น
อืม ครับ
ก็มาเลยครับออกรถมาก็เปลี่ยนเลย
อืม
เจ็ดแปดเดือน